จ้าพี่น้องทุกๆคน พ้อกันเสาร์นี้กะวันที่สี่ สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากเข้าหยุดมือหนึ่ง ก็พาพี่น้องมาเขาป่าหาเห็ดคือเก่าจ้า เขามาจอบเบิงพี่น้อง ว่าเห็ดมันยังสิออกให้เฮาเก็บบ่ สิมีเห็ดหยังแน่เนาะจ้าเนาะ เอาพี่น้อง ดอกแรกแห้งหมาเท่ากับพอเลยจ้าพี่น้องเห็ดผึ่งเดโอ้ยเห็ดผึ่งเลือดขาลายจ้า มาลุ้นมาส้มเบิ่งพี่น้อง ว่ามื้อนี้เฮาสิได้พ่อแกงบ่เห็ด สิมีเห็ดละโงกบ่ เห็ดหยังแน่เนาะจ้ะ อ้าวดอกแรกแห้งมัน เห็ดผึ่งเลือดขาลายจ้ะ เป็นดอกหนึ่ง อ้าวสุกๆมันมัน แต่เห็ดออกกับมันอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย หลายดอกอยู่ตัวนี้ช่องสามดอก เลือดขาลายกับเกียงเสียบอยู่ด้วยจ้ะ ดอกอุปุเลยบาด ดอกงามอยู่นี่ดอกนึง ดอกงามเลยจ้ะ เอาดอกที่สอง เอาพี่น้อง ละโงกสีขาวจ้ะ ยังมีนั่นจ้ะจ้ะละโงก ยังมีให้เราเก็บอยู่ แม่งกินไปเครื่องหนึ่ง ยังดียังจงไว้หายอยู่พี่น้อง เลือดขาลายจ้ะ ไข่ให้ละโงกจ้ะพี่น้อง ยังมีอยู่พี่น้องยังมีให้เก็บอยู่ สีขาวจ้ะ โอ้สีแดงจ้ะ เห็ดมันปูจ้ะ ออกบัวลาย ออกสีแดงจ้ะสองดอก ออกเลิกแห้ง เห็ดหนานวลจ้ะ โอ้ยพี่น้อง <laughs> เห็ดนาแลจ้ะ ยังแข็งดีอยู่จ้ะพี่น้อง ฝนตกใส่เปลี่ยนเบิด ได้ขี้ดิน ดอกหนึ่ง เห็ดนาแลนี่ดอกสีแข็งดีเนาะจ้ะ ของในไต่ถำพี่น้องเฮ็ดนาแหล่ เรืออันแมงกิน อืมหักเลย เฮ็ดหนานวลจ้ะ เฮ็ดนาแหล่ ดอกก็เปลี่ยนดินแหน่ได้อพี่น้องเอ้ย ฝนตกเบิดมือ เบิดคืน ตอนนี้ดอกยังแข็งดีอยู่จ้ะ งานเฮ็ดนาเหลียนี่บ่
สองตัว
พอหมูเนี่ยพี่น้อง มันเฮ็ดนาเลได้นี่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดละโงกก็ห่างๆ โอ้ยฝนบ่ตกใจนี่ ดอกที่งาม
คนหนึ่งคนไหนได้ไหม
ใช่
เออเก็บเห็ดมาหมด
มีซองดอกอีกจุ่มนึง
สองดอกพี่น้อง อู้ ออกเลือกแห้ง โอ้ย หาหยากแห้งพี่น้องเอ้ยเห็ด ดอกงามเลย
ละโงกสีสมจ้ะ สองจูม อุ้ยดอกงามอยู่
สองจุ่มสี่จุ่ม
เออสี่จูม ลืมตัวละพี่น้องเลย
เรื่องงามแห้งว่ามันขี้มิน
เฮ็ดก็เริ่ม ไหวแล้วล่ะจ้ะ ออกบ่ออกไม่ค่อยได้ได้
แล้วตายพี่น้อง เก็บแล้วใช้บ้าง
เริ่มห่างแล้วเฮ็ดก็ได้ ฝนก็ตกเสมอเลยพี่น้องเอ้ย ถ้ามันแดดมันก็สีออกอยู่ดอก ฝนตกแรงแฮง ตา เครื่องเฮ็ดบานก็เอาได้พี่น้องบาน เฮ็ดนาแหล่ โอ้ หมวกสีแดงจ้ะ ดอกงามเด้ มีดอกเดียวจ้า พี่น้องนี่ละเขาได้ซ้ำนี่ละ เฮ็ดก็เริ่มเบิดแล้วเนาะจ้าเฮ็ดไว้แล้วจ้า ได้ซ้ำนี่ละเขาก็สิไปแกงกินเที่ยงแล้วจ้าพี่น้อง ไปพี่น้องกลับบ้าน ไปแกงเฮ็ดต่อจ้า พี่น้องหลังจากเขา มาได้เก็บเห็ดแล้วเขาสิมาแกงจ้ะ ล้างเรียบร้อยจ้าใส่หม้อแล้ว แกงแล้วจ้ะ เขาก็บ่ได้หลายเนาะจ้ะได้แกงหนึ่ง ไอ้เติบอยู่ ตำพริกใส่บัดนี้ สมข้าวสมใส่เนาะจ้ะสมผักกบแอบจ้ะ เป็นผักกบแอบ ปลาร้าใส่ก่อน เอาพี่น้อง หมดแล้วจ้า แกงบางอย่างนี่พี่น้องแกงเห็ด จังหน่อยเขาจังใส่ ผงชูรสเนาะจ้ะปลาร้าเขาก็ใส่แล้ว จนเป็นเห็ดละโงกแน่เห็ดผึ่งเลือดคาร่ายเห็ดนาแหลเนาะจ้ะเป็นเห็ดลวก หากินนี่แหละพี่น้อง ก็แสบอยู่ ใส่ผงนัวคนบานนี่ เอาพี่น้อง เอาอีก เอาเอาสิปรุงระบานใส่สุดขั้นตอนสุดท้ายแล้วพี่น้อง ตักที่ถ้วยไปกินได้บานพี่น้องเลยพี่น้อง อืมแต่แกเสียบแต่ละบ่ได้กิน มันโดนจังได้กินทีนึงเลยพี่น้องเก็บดูอยู่บ่ได้แกง แกงสดๆเลยหอนๆเลย เป็นตาแสบ เอา เดี๋ยวพี่น้อง เอาไปเก็บเห็ดมานี่ เอาพี่น้อง ขออนุญาตไปกินข้าวก่อนด้วยจ้ะ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel ด้วยจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า